วันนี้แม่จะพามาปอกทุเรียนไร้หนามนะ ลูกละตั้ง 5,000
อุ้ยกลับด้านสวยอยู่
นี่ค่ะโห สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ
ครัวEningอีกแล้วค่ะ
วันนี้น้ำฟ้าใช้ฟิลเตอร์อะไรมาจมูกแดง <laughs> ฮะ
IG
IG นะคะฟิลเตอร์ IG ฮิตนะคะจมูกแดงๆวันนี้แม่จะพามาปอกทุเรียนไร้หนามนะลูกละตั้ง 5,000 5,000 แพงมาก
ยังเพลง
เจ็บจัง
จะเจ็บได้ไงทุเรียนไร้หนาม นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคน
แม่มันก็มีหนามอยู่นะ
อะไรทุเรียนไร้หนามทุเรียนไร้หนา
เนี่ยมันมีหนาม
ม
มันมีหนามเนี่ย
นี่นะคะเห็นเขากำลังฮิตทุเรียนไร้หนามนะคะแล้วก็ทุเรียนไร้หนามเนี่ยราคาลูกหนึ่งก็แพงเนาะซื้อไม่ไหวหรอกวันนี้ก็ไปซื้อทุเรียนมาหมอนทองนี่แหละแต่พอดีว่าไปเจอพ่อค้าใจดีพ่อค้าเอาหนามออกให้หน่อยได้ไหมจังหวะช่วงนั้นมันไม่มีคนไม่มีลูกค้าไง
2 ชิ้น
2 ชิ้นเลยเหรอ
หรือว่า3
เริ่มปอกกะตรงนี้ก่อนแล้วกัน
แม่ใช้มีดใหญ่ไหม
ไม่ดีกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวไปเอาจานมาก่อน
อุ้ย
อุ้ย
เอา เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อดิ
แต่ไม่เป็นไรหนูกินได้สบายสบาย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยเม็ดอยู่นี่ครึ่งหนึ่ง <laughs> ฟ้าไปเอาอะไรคะฟ้า
ช้อน
ช้อนเชียวเหรอหนูเอาช้อนมาแง่ได้เหรอ
แล้วออกแล้วออกแล้ว
จ้า โอ้
อุ้ยกลับด้านสวยอยู่
โอ้ยสวยอยู่เอาคนลองแล้ว
โอ้
เอาก่อนเลย เป็นยังไงบ้างลูก
นิ่ม
หวานไหม นิ่มมาหวานปะคะ
อะไรดีพัน
กล้องแบมือขอเลยเอาไปเลยอ่ะหน่อยนึงอ่ะ ดูที่มันไปโดนกับอีกภูหนึ่งแล้วว่าแต่ภูมันเหมือนจะอ่อนๆปะตัดหัว ตัดท้าย แล้วก็เขียนตรงกลาง นี่นะคะ มา
อย่าตัดโดนเนื้ออีกนะแม่
มันเริ่มรู้ทางแล้วนะทุกคนพอเราดึงออกมาได้สักภูหนึ่งเนี่ยมันรู้แล้วว่าอ๋อตรงไหนที่มีเนื้อทุเรียนอีกไม่จะได้ไม่โดนภูทุเรียนอีกเนี่ย คนปอกทุเรียนนี่แบบ ต้องแรงดีมากเลย
ไม่กำลังดีอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เอาหน้าเสียเลยเอ้าเริ่มรู้ทางแล้ว
มันเริ่มรู้ทางแล้วนะทุกคนพอเราดึงออกมาได้สักภูหนึ่งเนี่ยมันรู้แล้วว่าอ๋อตรงไหนที่มีเนื้อทุเรียนอีก
อุ้ย
เอาหน้าเสียเลยเอ้าเริ่มรู้ทางแล้ว
ทางมันยังไม่ตรงเท่าไหร่อ่ะ
ตอนแรกพูดอย่างมั่นใจ
มันเริ่มรู้ทางแล้วนะทุกคน ภูใหญ่มากอะ
อุ้ย
ภูใหญ่อะ ลุ้นมากเลยนะเวลาปอกทุเรียนเองเนี่ย
ไหน โอ้
ว้าว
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 โอ้
วันนี้แม่ก็สามารถที่จะปอกทุเรียน ให้ลูกกินได้ โอ้โหใหญ่ไปเริ่ม โอ้ใหญ่จัง ใหญ่มากลูกนี้3 อันแล้วเหรอ
อันนี้อันที่สาม
โอ้โห พอแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะแบบจุกแน่นนะคะถ้ากินเยอะเกินไป
ค่ะ ถ้าร้อนก็กินน้ำไปด้วย
แล้วอย่าไปกินน้ำอัดลมหรือน้ำอะไรนะคะ คราวนี้แหละอันนี้แหละ
อืม
หักไปแล้วจ้า ปอกยากกว่าปอกมะพร้าวอีกอะ
แต่อะไร
ปอกยังไงดีวะ ดูดิ มันเข้าไปกินกับอันนี้อีกแล้ว มันเริ่มรู้ทางแล้วนะทุกคน โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะเลย บอกเลยว่าปอกทุเรียนนี่แบบมือใหม่อย่างเรานี่ไม่ง่ายเลย
โดนผ่าเนื้อ ไปเกือบทุกลูกเลย
มันเริ่มรู้ทางแล้วนะทุกคนนะอันสุดท้าย โอ้
ชวาบ
อันสุดท้ายนะคะ แต่ผู้ใหญ่มาก โอ้เรียบร้อย หยิบกิน มา แม่ขออัน
อันไหนแม่เอาโอเค
แม่ขออันที่แบบว่าใหญ่สุด
ชุกเอาอันนี้ละกัน อันที่น่าจะ อร่อยที่สุด ไอ้กรอบนอกนุ่มในอยู่แบบ
พ่อค้าเลือกทุเรียนได้เก่ง แม่บอกว่าเอาแบบกรอบนอกนุ่มกรอบ <laughs> กรอบนอกนุ่มในพ่อค้าเขาก็เลือกให้มา ได้แบบนี้เลย
มันอยู่ที่การปอกด้วยแหละเนาะ
<laughs> แต่ถ้าปอกเละแบบนี้มันก็จะเละนอกเละในอะ แต่ลูกเนี้ย ได้เยอะมากเลย
ใช่
พี่ชอบเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ในลูกเดียวมีทั้งอร่อยแล้วก็ไม่อร่อยผสมกันเลย
เอาไปปลูกได้นะแม่
เอาไปปลูกได้เหรอ
ใช่
แต่มันต้นใหญ่มากเลยนะคะเราไม่มีที่ปลูกต้นทุเรียนเลย
ต้นใหญ่มากเลยเหรอพี่โช
สูงกว่าห้องเราอีกมั้งนะ
ต้นทุเรียนจะต้นใหญ่ปลูกทุเรียนต้องมีพื้นที่กว้างๆ
ตอนเก็บนี่แหละยาก ทำไมทุเรียนถึงแพงอ่ะ
แม่ว่าปีนี้ทุเรียนไม่แพง ทุเรียนแพงก็เป็นเฉพาะบางพันธุ์เท่านั้นแหละ แต่ถ้าแบบหมอนทองปกติอะไรเงี้ย โลนึงก็100 กว่าบาทลูกที่ซื้อมานี่ก็648 บาทนะคะ
6,040 6,480
ใช่6,480โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแล้วนะมาปอกทุเรียนให้ได้ดูกันนะคะก็เละบ้างนะอยากจะทดลองปอกเองนะคะก็เลยมาลองปอกดูก็ไม่ง่ายสำหรับการปอกทุเรียนนะคะได้ประมาณนี้แหละค่ะ